สวัสดีครับ ช่องเอกชลวรินทร์นะครับ ผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้จีมาสัมภาษณ์ดาราสาวท่านหนึ่งก่อนอื่นเลยจีชมว่าไม่ใช่แซวชุดมือนี้ มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรจ๊ะ
อุ้ยใส่ชุดเหมือนกันนะสีเหมือนกัน
เอาสีเหมือนกันเหรอ ผมใส่สีชมพูใช่ไหม
สีชมพูเหมือนกันเลย
นี่เขาว่าให้จอเบิ่งการแต่งตัวของพี่นาโนแต่ละมือเด้อ
<laughs> มีแต่คนว่า
เฮ็ดหยังอยู่นี่
อัพโหลดคลิปไง
บ่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ตัวซุมื้อนี่
เป็นยูทูบเบอร์จ้า
ผู้ติดตามเท่าใดเว้าให้ฟังดู
ตอนนี้เหรอคะเดี๋ยวเด้อ
แซงน้องเอาบ่จักนี่
ว่าแซงดอกไฟสิเบนั่นน้องนางเอกทำมา
โอ้ผมทำแป๊บเดียว นี่เจ็ดพันแปดนะครับ ฝากติดตามช่องพี่นาโนด้วยนะครับ นี่นี่นี่
โอ้ตาย
นาโนอะไรเนี่ย นาโนลำเพลินโชว์ Official
<laughs> ไล่กันดังว่าหยุดสวัสดีค่ะฮะไม่อะไรน้อง
มีคอนเทนต์อีหยัง
น้องกล้องเป็นอะไรหรือเปล่า
มีคอนเทนต์อีหยังไหมนาโนแบบว่า
ฮะ
เริ่มอาจจะถามจากเริ่มพันคนนี่ไปเฮ็ดอีหยัง
อ๋อหมายถึงเริ่มต้นเลยใช่ไหม
อ่า เริ่มต้นอ่า
ตั้งแต่แรกเลยเปิดช่องมามีคนผู้ติดตามอยู่ประมาณแปดสิบคน
อืมแมน เออ เห็นผมผมติดตามคนที่สิบกว่าๆเด้
ที่นี่ เออนั่นน่ะน้องเอกมีน้องเอกพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสอย่างนี้เออเพิ่นติดตามเออเพิ่นเพิ่นเพิ่นทุกคนแบบว่าให้ให้การตอบรับอย่างดีมาที่นี่มื้อนั้นก็เลยแบบปอมแปมก็เลยถามว่าเยไนโน่เจ้าคือบ่ถ่ายคลิปลงช่องจักเทื่อประมาณนี้นะ
อืม อืม อืม
ก็ฉันถ่ายลงอยู่มันมีผู้เบิ่งฉัน
เออ
อุ๋งอิ๋งก็เลยได้ยินอุ๋งอิ๋งก็เลยว่า
เออ
พี่นาโน่ยังฮู้บ่เป็นหยังคือบ่มีคนเบิ่งเจ้าจังซี้นะอุ๋งอิ๋งก็เลยว่าเจ้าไปถ่ายแต่ผู้ชาย
เป็นหยังบัดนี้ <laughs> จะไปถ่ายแตะผู้ชายว่าซั่น
แม่นมาที่นี่อุ๋งอิ๋งก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิพาเฮ็ด challenge
<laughs> อ่า
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้คนผู้ติดตามหนึ่งพันคนจะ
อืม
ยอมได้หรือเปล่า จะให้ไปหอมแก้มพี่ยาว
สรุปได้เฮ็ดหยังบัดนี้ หอมแก้มพี่ยาวหอมแล้วบ่
หอมแก้มพี่ยาวหอมแล้ว
สองพันนี่มีหยังบ่นี่
พอสองพันปุ๊บจะให้ไปหอมพ่อกานต์ชัย
หอมล่ะ
แล้วแรกก็ลุ้นอยู่ว่า
<laughs> เออ
ลุ้นอยู่ว่าสิทันบ่สิสิถึงบ่สินะ
เออเห็นคลิปเหมือนกันไปหอมแบบตลกอ่ะ
บัดนี้ เออ เห็นอัน
<laughs> แบบขำบักโดนหนึ่ง
แฟนคลับพาเงียบแฟนแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพิ่นบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวมาท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งนะสินะแบบ
เออ เออ
เจอเลยอยู่ดีพูดได้พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าว่าถ้าเกิดห้าพันน่ะ
ทำใคร
จะให้ไปหอมพี่เบนซ์
หอมยัง
หอมแล้ว เมื่อกี้เนี่ยอุ๊ยแล้วหนีแล้วหนีฉันไปแบบ
<laughs> หอมเมื่อกี้บ่ บ่
หนีไปสองวัน เออ
อืม
ในหมู่ว่านนี่มานั่งถ่ายตั้งแต่เที่ยง
มื้อนี้จอบเอาแม่นบ่
จะมาจอบหอมพี่เบนซ์พี่เบนซ์แล้วกันหนีไปไปไปขอนแก่นมาที่นี่
อืม
<laughs> มื้อนี้ก็หนีอีกมื้อนี้ก็มาตามเที่ยงอีก
อืม ได้
ปอมแปมกระทักไปเจ้าสิมาคือบ่มาว่าถ่ายคลิปเขาสิหนีก่อนเด็ด
อืม
มาหอดเขาก็หนีอีหลี
บ่
เออ
ได้เฮ็ดจั่งใดคือได้หอมบัดนี้
พยาน เมื่อกี้นี่ไงเขากลับมาแล้วจอบเอา
จอบบ่ อืมแต่ชอบคลิปหอมพอการใช้แหม หัวว่าซั่นเด้เออ
ร้อยหอม มันเขาก็เพลงอันนี้เลย
เห็นเห็นแล้วแล่นเออ
มันเขาก็อันอย่ามาคุ้มเซิงอย่ามาคุ้มเซิงขอไป
บัดนี้มีคอนเทนต์อิหยังอีกบ่บัดนี้ หลังจากห้าพันแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ อ่าพ่อการชัยบอกว่าสองพันไม่ให้หอมแกบอกว่าไม่สมศักดิ์ศรี
อืม อืม
แกว่าของแกต้องหนึ่งหมื่นคนขึ้นไปถึงจะให้หอมแบบหอมแบบจริงจริงจังๆมันตอนนั่นน่ะร้อยเฉย
อ้า ขาดอยู่สองพันกว่าคนเองแม่นบ่
ๆแกบอกว่าเออให้ถึงหนึ่งหมื่นแต่ทีนี้เนี่ยเก้าพันจะให้หอมแอดมินโต้ง
<laughs>
<laughs>
เก้าพันเดียวหอมมันโดดหนึ่งหมื่นหอมพอการใช่
เออ นะ
ผมคิดว่าอีกบ่โดน
ลงหาเนี่ยบ่หอมจะซื้อได้เมื่อกี้เนี่ย
บ่
กับพี่เบนซ์เนี่ยไม่ได้หอมเฉยๆนะ
ทำอะไรบ้าง
ต้องไปดูในช่องเนี่ยกำลังโหลดรูปเนี่ยเออ
บ่เออต้องไปดูในช่องนะครับนาโน
ต้องไปดูในช่องว่านาโนทำอะไร
ลำเพลินโชว์ Official นะครับ
สิ่งที่ไม่เคยทำเลย
นั่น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 โดนหอมแก้มเหรอเราอ่ะ พี่โต้งเดี๋ยวเจอเลยอีกไม่นานเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวพี่โต้งก็เจอ
ไปดูในช่องแม่นะครับเปิ้นทายลงเนาะ
ถ่ายลงช่องแล้วเรียบร้อยลงคลิปเรียบร้อยเมื่อกี้
ลงลงคลิปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่
ก็คือใครอยากดูว่านาโนทำอะไรก่อนที่จะ
เออ
ก่อนที่จะได้หอม เพราะว่าเขาไม่ได้ให้หอมฟรีๆเด้อ
น่ารักนี่แหละแอดมินแอดมินของเราต้องมีผู้ติดตามเยอะเออแล้วก็มาเป็นเอ่อผู้นำให้น้องๆสิแหม
<laughs> แม้ก็คือปีนี้เราจะเน้นโซเชียลด้วยแล้วก็
อืม
อ่าอย่างที่เห็นก็คืองานเราไม่เยอะเราต้องประกาศออกไปให้โลกรู้ว่า
อืม
เราอะสคริปต์เราดีแค่ไหน ผลงานเราดีแค่ไหนเจ้าภาพจะได้เข้าแล้วก็
อืม
ราคาจับต้องได้
อีกอย่างหนึ่ง
คือเมื่อก่อนน่ะ จริงๆอ่าราคาเราค่อนข้างนี่เนาะ
อืม
เออแต่ทีเนี้ยเราก็ปรับให้มันเข้ากับตลาดเข้ากับยุค
อีกอย่างหนึ่งก็ให้แม่น่ะแบบว่ามีผู้ติดตามเยอะๆมันก็ดีเดะเพราะว่าแม่คือจุดศูนย์กลางของทุกคนแบบว่าเว้ากับทุกคนแบบสามารถถ่ายทุกคนได้เบิดเลยจั่งซี้แหม
ถามไม่ทักมานะ อ่าอ่า อ่าแม่
บ่แม่นว่าผู้อื่นถ่ายบ่ได้เดะแต่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่จะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับศิลปินเกือบทุกคนเลยจั่งซี้แหม
แม่ แม่แม่
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะให้คนรู้จักศิลปินได้มากขึ้นจากช่องแม่นาโนนะครับ คิดว่าผู้ติดตามอีกบ่โดนฮอดหมื่นแน่นอน
เออ
เนาะ
ก็คอยติดตามดูค่ะว่า อ่าแนวทางของคอนเทนต์จะเป็นยังไงจะ
อืม
อ่า ดูคลิปอะไรต่าง
แต่แต่นี่คิดไว้แล้วว่าเปิดวงจะทำอะไร
ๆคิดไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่เปิดวงจะทำอะไรทุกงานจะทำแบบนี้ทุกงาน
เออเรา อ่า
ตอนนี้ก็ลงลงลงแต่ช็อต
อ่า
ช่วงนี้ผมบ่ค่อยลงคลิปเพราะว่าอันเครื่องมันร้อนแหมเอื้อยยามร้อน iPhone เราแหม
อ่า
ลงได้แต่ช็อตก็ได้อยู่สี่ห้าหมื่นวิวอยู่อันนี้ช็อตเดะ
ของ ของเก็บกำลังเก็บชั่วโมง
อืมจะถึงแล้วนี่ได้กี่ชั่วโมงแล้ว
เก็บชั่วโมง มันมันอัปเดตทีละอาทิตย์อ่ะ
ไม่อาทิตย์นะตีสี่ก็ขึ้นแล้วนะ ลองเช็คดูสิลองผมอะเช็คเบิ่งเช้าเช็คเบิ่งแลงบัด
ใช่ไหม แมน
บัดพอมันได้ใบมันได้เงินน่ะโคตรตื่นเต้นเลยเดะ
ฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไหน
ไม่ทันแล้วมันขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันตอนเช้ามันไม่ขึ้นไง
แน่ได้แล้วทักหาพ่ออำนวยเลย
ค่ะแล้วเรามาอ่าน
บ่ทักหาเลยนะแล้วก็คลิปต่อไปเราก็จะได้เงินทันที
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าถ้าไม่ทักหาไม่ไม่ได้ดำเนินการมันก็จะไหลไปเรื่อยเหมือนเหมือนฟรีอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ
เหมือนเหมือนของผมอ่ะ ห้าพันกว่าจังจังสิอันนี้แหมจังได้ทักไปหาเพิ่นเหมือนเราเสียไปแล้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งพันชั่วโมงพี่นาโนเห็นไหมมันก็เป็นเอ่อจำนวนอยู่หลายหลายคะแนนเลยแหละเออ ทักทักไปเลยนะ นี่ครับ เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนี่ แม่ขายบักม่วงหาวนี่เซาแล้วบ่
อ่ะ
เบิดล่ะ
มันเบิดแล้ว
อืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็สามารถลงช่องเราได้จั่งซี้แหม
ก็คืออย่างอย่างที่รู้ว่านาโนไม่มีเงินเดือนนะคะ
อืม ยังยังบ่เริ่มเนาะ แต่ทำงาน
ยังไม่เริ่มเพราะว่า
เฮ็ดงานคักก็ได้เงินพู้นเดะนี่ ทำงานเต็มที่มาก
ก็ที่นี่กลับมาเรานี่บอสเพิ่นกับซอเพิ่นก็เอ่อเห็นใจแหละว่าแบบ
อืม
เออน้องมาช่วยงานน้องไม่มีรายได้ก็เลยหาช่องทางให้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน
อะไร
อ่าหาช่องทางเงินในอากาศให้ไหมเออหาโอกาสให้ไม่ให้
โอกาสบ่อ๋อ หาโอกาสสอนเฮ็ดจั่งซี้เนาะอืม
เออแม้ให้เราเปิดช่องทางให้เรามีรายได้
เออ ดีที่อุ๋งอิ๋งมาช่วยเดะนี่
<chuckles>
สุดยอดอีหลีเด้อ ก็
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งที่แบบว่า
ถือ เออโชคดี
มีมีแต่คนเอ็นดูอย่างบอสกับซ้ออ่ย่างเงี้ยเพิ่นเอ็นดูเพิ่นเลือกตนเพิ่นก็เลยให้
ใช อ๋อ คนเป็นตารักเนาะ
ให้ช่องทาง ให้ช่องทางทำมาหากินว่าง่ายๆแล้วก็มาเจออย่างอ่าเพื่อนๆศิลปินน้องศิลปินน้องอุ๋งอิ๋งพี่ปอมแปมพ่อกรรชัยอะไรเงี้ยเพิ่นก็สนับสนุนเพิ่นก็ตอนแรกก็คิดเลยว่าเพิ่นสิให้ถ่ายนำบ่เพิ่นสิจั่งใดนะคือ
อืม อืม อืม
ตอนแรกพอถ่ายคลิปลงคนเบิ่งยี่สิบสามสิบก็โอ๊ยก็
น้อยน้อยเนาะ
เออจั่งใด
เพราะว่าเราตั้งใจคลิป ทำไทยคลิปไง
เอ๊ะคิดว่าโอ๊ยหรือว่าเรายังไม่ออกงานหรือจั่งใดจั่งซี้นะทีนี้พอเห็นว่าคุยกับปอมแปมคุยกับพ่อกรรชัยมากขึ้นแล้วก็เลยแบบเออมันม่วน
อืม อืม ผู้เชี่ยวชาญเนาะเออลองเข้าเบิ่ง
เออมันม่วน พอมาถ่ายแล้วมันถ่ายคลิปร่วมกันหลายๆคนน่ะมันม่วน
พอมีคนดูเนี่ย ตอนที่แม่ได้เงินนี่แม่จะตื่นเต้นมาก รอดูนะ
ใช่ไหม เออ
ถ้าถ้ามันอนุมัติแล้วอะ นี่ดูตลอด อุ๊ย ได้คลิปละร้อย เอ้า คลิปละสองร้อยจั่งซี้แหม มันตื่นเต้นมากเลย มันขึ้นอยู่ตลอดยอดวิวอะ
แม่นบ่
นี่ คนน่ารักก็มีคนเอ็นดูเยอะแยะส่ำเราเฮ็ดคลิป
แม่นบ่ของพี่ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย
ผ่านแล้ว ส่ำเราเฮ็ดคลิปลงในช่อง คนชมเพิ่นจะเป็นหลายเด้อ <laughs> ไลฟ์สดได้ครับผม
เท่าไหร่สดได้ไปนี่
เพราะว่าเราอายุ
ฮะ
เอ่อ อยู่ในขั้นที่สามารถไลฟ์ได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากนะครับ ติดตามแม่นาโนด้วย นาโนลำเพลิน Official เนาะ ตอนนี้ผู้ติดตาม เจ็ดพันเท่าไหร่พี่
เจ็ดพันแปดค่ะ
เจ็ดพันแปด หมื่นหนึ่งเพิ่นสิได้หอมแก้มพ่อกานต์ชัยเด้อครับผม จั่งใดก็ไปติดตามกันเด้อ ผมก็อยากเห็นภาพนั้นเนี่ย
ให้น้องเอกมันขึ้นแบบนี้ไหมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ
<laughs> ปิดคลิปหน่อย เออ เดี๋ยวดูให้ อ่า สวัสดีครับพี่นาโน
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสวัสดี